สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพัสดุทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ อี พี นี้นะคะดิฉันก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับทางด้านพัสดุนะคะ ซึ่งนะคะดิฉันก็นำดอกไม้สวยๆนะคะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆชาวพัสดุนะคะ เอ่อ เป็นปีงบประมาณใหม่แล้วนะคะเราก็ดำเนินการเรื่องซื้อจ้างนะคะในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งนะคะ ในปีนี้ก็งบประมาณนะคะยังไม่ได้รับการอนุมัตินะคะก็เลยให้ทางรัฐบาลนะคะให้สำนักงบนะคะเป็นคนพิจารณากรอบวงเงินสำหรับใช้ในการดำเนินการในปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด นะคะโดยใช้เงินปีงบประมาณ สองห้าหกหก ไปพังก่อนนะคะโดยให้แต่ละกรมนะคะเสนอแผนการปฏิบัติงานและแผนการใช้เงินไปที่สำนักงบประมาณแล้วก็สำนักงบประมาณก็พิจารณาให้ความเห็นชอบแล้วก็ จัดสรรกรอบวงเงินมานะคะกรอบวงเงินที่มาก็มาแปดเดือนนะคะในแปดเดือนนี้เราก็มาดำเนินการเรื่องเช่า จ้างต่อเนื่องนะคะซึ่งจะต้องดำเนินการนะคะก่อนสิ้นปีงบประมาณให้ได้ผู้เช่าหรือผู้รับจ้างนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็เมื่อได้รับการอนุมัติจากสำนักงบนะคะเราก็มาดำเนินการ ประกาศแผนจัดซื้อจัดจ้างนะคะแล้วก็ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างจนได้ผู้ชนะนะคะก่อนวันที่สามสิบกันยายนนะคะซึ่งปีนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะซึ่งตรงกับวันศุกร์ค่ะ หลังจากสำนักงบนะคะได้เห็นชอบกรอบวงเงินนะคะแล้วก็จัดสรรเงินมาให้เราแล้วนะคะ ในปีนี้ก็เป็นเงินงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพังก่อนนะคะเราถึงจะมาดำเนินการก่อนหนี้ผูกพันนะคะ เอ่อก็คือทำสัญญานั่นเองนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะดิฉันก็จะนำเสนอนะคะเรื่องของคดีปกครองนะคะซึ่งนะคะได้เผยแพร่ใน สื่อท้องถิ่นนะคะ ดำเนินการนำเสนอโดยนายปกครองนะคะเรื่องนี้นะคะเป็นมูลค่าอาคารแนบท้ายใบเสนอราคาต้องนำมาคำนวณรวมหรือไม่นะคะ การประมูลนะคะถือเป็นวิธีการซื้อขายสินค้าหรือบริการอย่างหนึ่งในฐานะผู้ขายย่อมต้องการขายให้กับผู้ที่ให้ราคาสูงสุด โดยการประมูลนี้นะคะนายปกครองเคยอ่านพบข้อมูลว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานนะคะหากจะกล่าวถึงจุดกำเนิดก็จะต้องย้อนกลับไปหลายปีก่อนคริสตกาลนะคะซึ่งกล่าวกันว่า เริ่มมาจากประมูลจัดหาคู่ครองและทาสนะคะโดยในสมัยบาบิโลนทุกๆปี จะมีการจัดประมูลสตรีเพื่อมาเป็นคู่สมรสนะคะ โดยจะเริ่มด้วยการประมูลสตรีที่ถือได้ว่างดงามที่สุดก่อนนะคะ จากนั้นก็จะไล่ลงมาตามระดับความงามในสมัยจักรวรรดิโรมันนะคะ หลังจากกองทัพได้รับชัยชนะ จะมีการประมูลทาสที่ถูกจับระหว่างสงคราม และนำเงินที่ได้เป็นทุนในการทำสงครามเป็นต้นนะคะ ท่านผู้ชมคงจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการประมูลมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะคะ โดยมีพัฒนาการเรื่อยมาและได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบันนะคะ พอในแง่ของผู้ขายจะทำให้การขายสินค้าได้ราคาดียิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในแง่ของผู้ซื้อก็ทำให้สามารถกำหนดเพดานราคาได้นะคะ ยิ่งการประมูลยุคใหม่นะคะ ถือว่ามีความสะดวกสบายมากเลยค่ะ เพราะมีการนำระบบการประมูลออนไลน์เข้ามาใช้ด้วยนะคะ สำหรับคดีพิพาทเกี่ยวกับการประมูลที่จะคุยกันนะคะ เป็นเรื่องของนายกเทศมนตรีนะคะ ซึ่งได้ประกาศเปิดประมูลให้เช่าที่ดินของเทศบาลเมืองแห่งหนึ่งนะคะ จำนวนสองแปลง เพื่อปลูกสร้างอาคารสำหรับประกอบกิจการห้องพักห้องเช่า โดยประกาศดังกล่าวกำหนดสาระสำคัญว่าให้ผู้ประสงค์จะเช่าที่ดินเสนอค่าธรรมเนียมขั้นต่ำในการนำที่ดินออกไปให้เช่าเป็นจำนวนเงินไม่น้อยกว่า สามแสน บาท ผู้ที่ได้รับสิทธิ์การเช่าที่ดิน ต้องทำการก่อสร้างอาคารในพื้นที่เช่า พื้นที่ก่อสร้างไม่น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะคะ มีเงินลงทุนในการปลูกสร้างไม่น้อยกว่า สิบห้า ล้านบาท และผู้เช่าที่ดินต้องยกกรรมสิทธิ์อาคารที่ได้ปลูกสร้างไว้ให้แก่เทศบาลเมื่อสร้างเสร็จนะคะ โดยมีกำหนดให้เช่าอาคารเป็นระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปี และคณะกรรมการเปิดซองจะยึดเอายอดในใบเสนอราคาเป็นหลักในการพิจารณา นอกจากนี้ยังมีข้อกำหนดเกี่ยวกับอัตราค่าเช่าอาคารและอื่นๆอีกหลายประการนะคะ เมื่อถึงวันประมูลนะคะ มีผู้เข้ายื่นซองจำนวนสามราย คณะกรรมการเปิดซองประมูลพิจารณาตรวจสอบคุณสมบัติและเอกสารของผู้เข้าประมูลแล้วนะคะ ปรากฏว่ามีคุณสมบัติถูกต้องตามเงื่อนไขเพียงสองรายนะคะ คือผู้ฟ้องคดีและบริษัท เอ นะคะ โดยผู้ฟ้องคดีเสนอค่าธรรมเนียมการให้เช่าที่ดินนะคะ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อัตราค่าเช่า สามพันสองร้อย บาทต่อเดือน พื้นที่ก่อสร้างนะคะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตร ประมาณราคาค่าก่อสร้าง สิบห้าล้านห้า แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ค่าเช่าที่ดินตามอัตราที่เทศบาลกำหนด รวมเป็นเงินจำนวน ยี่สิบล้าน แปดแสนสี่หมื่นหกร้อยเจ็ดสิบสอง บาท เจ็ดสิบหก สตางค์นะคะ ส่วนบริษัท เอ เสนอค่าธรรมเนียมการให้เช่าที่ดิน สามแสน บาท อัตราค่าเช่า สามพันสองร้อย บาทต่อเดือน พื้นที่ก่อสร้าง สองพันสี่ร้อย ตารางเมตร ประมาณการราคาค่าก่อสร้าง ยี่สิบสี่ล้านเก้าแสนสามหมื่น บาท ค่าเช่าที่ดินตามอัตราที่เทศบาลกำหนด รวมเป็นเงินจำนวน ยี่สิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นหกสิบสี่ บาท คณะกรรมการเปิดซองพิจารณาแล้ว ถึงกับปวดหัวว่าจะให้ใครเป็นผู้ชนะการประมูล เมื่อไม่สามารถสรุปผลได้จึงเชิญคณะกรรมการจัดหาประโยชน์ในทรัพย์สินของเทศบาลมาประชุม ซึ่งคณะกรรมการเสียงข้างมากเห็นว่าบริษัท เอ ถือเป็นผู้เสนอประโยชน์ตอบแทนสูงสุด และสมควรเป็นผู้ชนะการประมูล เทศบาลจึงประกาศให้บริษัท เอ ได้รับสิทธิการเช่าที่ดินดังกล่าว ผู้ฟ้องคดีนะคะไม่เห็นด้วย จึงได้มีหนังสือขอให้ทบทวน และเห็นว่าบริษัท เอ เสนอผลประโยชน์ตอบแทนรวมต่ำกว่าผู้ฟ้องคดี เนื่องจากไม่อาจนำเอา ประมาณการค่าก่อสร้างอาคารซึ่งอยู่ในเอกสารแนบท้ายใบเสนอราคา มาคำนวณรวมเป็นผลประโยชน์ตอบแทนทั้งหมดได้ เพราะไม่ได้เป็นข้อมูลที่กำหนดไว้ ใน ใบเสนอราคา โดยคณะกรรมการเปิดซองจะต้องยึดเอายอดในใบเสนอราคาเป็นหลักในการพิจารณาตามที่ กำหนดไว้ในประกาศเท่านั้น แต่เทศบาลแจ้งว่า ได้ดำเนินการอย่างถูกต้องแล้วนะคะ ผู้ฟ้องคดีจึงยื่นฟ้องเทศบาลเมือง ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งและ นายกเทศมนตรี ผู้ถูกฟ้องคดีที่สองนะคะ ต่อศาลปกครองชั้นต้น ต่อมาศาลปกครองชั้นต้นมีคำพิพากษายกฟ้อง ผู้ฟ้องคดีไม่เห็นพ้องด้วย จึงอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุด คดีมีประเด็นพิจารณาว่าการที่นายกเทศมนตรีออกประกาศให้บริษัท เอ เป็นผู้ชนะการประมูล เพราะเสนอผลประโยชน์ตอบแทน รวมสูงกว่าผู้ฟ้องคดีชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะคะ ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วนะคะ เห็นว่า อาคารที่ผู้เช่าจะทำการก่อสร้าง ไว้ในที่ดินที่ให้เช่า ซึ่งเป็นสิ่งของหรือสิทธิอย่างอื่น ที่ให้เป็นการตอบแทน การใช้ประโยชน์ในทรัพย์สินของรัฐ ถือเป็นประโยชน์ตอบแทนตามข้อห้าของระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจัดหาประโยชน์ในทรัพย์สินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสาม แม้ว่าในใบเสนอราคาจะมิได้ปรากฏรายละเอียดที่ ให้ผู้เสนอราคาต้องระบุจำนวนเงินค่าก่อสร้างอาคารไว้ก็ตามนะคะ แต่ตามใบเสนอราคา มีข้อที่กำหนดให้ผู้เสนอราคาต้องเสนอจำนวนพื้นที่ในการก่อสร้าง และให้แนบ แผนผัง การก่อสร้างพอสังเขป พร้อมประมาณการราคาค่าก่อสร้างมาด้วย เอกสารประมาณการราคา ค่าก่อสร้างอาคารที่แนบท้ายใบเสนอราคา จึงถือเป็นส่วนหนึ่งของใบเสนอราคา ฉะนั้นการพิจารณาผู้ชนะการประมูลตามประกาศของเทศบาลที่กำหนดให้ยึดถือยอดในใบเสนอราคาเป็นหลักในการพิจารณานั้น จึงต้องพิจารณา ประโยชน์ตอบแทนทั้งหมดที่เทศบาลจะได้รับจากการให้เช่าที่ดิน ซึ่งรวมถึงมูลค่างานก่อสร้างอาคารที่แนบท้ายใบเสนอราคาด้วย โดยเมื่อรวมผลประโยชน์ทั้งหมดแล้วนะคะ บริษัท เอ เป็นผู้เสนอผลประโยชน์ตอบแทนสูงสุด ย่อมเป็นการชนะการประมูล การที่นายกเทศมนตรีประกาศให้บริษัท เอ ชนะการประมูลจึงชอบด้วยกฎหมายและไม่เป็นการละเมิดต่อผู้ฟ้องคดี ศาลปกครองสูงสุดพิพากษายกฟ้องนะคะ เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ เจ็ดห้าเจ็ดทับสองห้าหกห้า นะคะ คดีดังกล่าวนะคะ ศาลปกครองสูงสุดได้วางหลักเกี่ยวกับการประกวดราคาให้เช่าที่ดินของทางราชการนะคะ กรณีกำหนดให้พิจารณาผู้ชนะ การประมูลโดยยึดยอดในใบเสนอราคา เมื่ออาคารที่จะก่อสร้างถือเป็นส่วนหนึ่งของประโยชน์ตอบแทนในการให้เช่าที่ดิน ต้องยกให้รัฐเมื่อสร้างเสร็จนะคะ แม้จะมิได้ระบุอยู่ในใบเสนอราคาโดยตรง แต่เมื่อในใบเสนอราคากำหนดให้แนบแผนผังการก่อสร้างพร้อมประมาณการราคาค่าก่อสร้างมาด้วย เอกสารประมาณการค่าก่อสร้างอาคารที่แนบท้ายใบเสนอราคาดังกล่าว ย่อมถือเป็นส่วนหนึ่งของใบเสนอราคาที่ต้องนำมาคำนวณมูลค่าด้วย ฉะนั้นผลประโยชน์ตอบแทนที่รัฐจะได้รับนอกจากค่าธรรมเนียมการให้เช่าที่ดิน ค่าเช่าที่ดิน ค่าเช่าอาคาร ยังรวมถึงมูลค่าการก่อสร้างอาคารที่ได้มีการประมาณราคาไว้ อันเป็นประโยชน์ที่รัฐจะได้รับในอนาคตด้วยนั่นเองนะคะ จบกันไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะนำเอ่อเนื้อหาหรือว่าประเด็นที่จะใช้ในการพิจารณานะคะ ในเรื่องของการดำเนินการด้านพัสดุนะคะ ก็สามารถนำประเด็นที่ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยไปใช้ได้นะคะ ดิฉันนะคะก็นำรูปของกล้วยนะคะ กล้วยนี้ก็ได้มาจากสวนนะคะ พี่สาวของดิฉันนำมาให้นะคะ ท่านผู้ชมรู้จักหรือเปล่าคะว่าเป็นกล้วยอะไรนะคะ กล้วยนี้ก็คือกล้วยเล็บมือนางนั่นเองนะคะ กล้วยเล็บมือนางสดๆจากในสวนนะคะ พอสุกนะคะเราก็นำมารับประทานนะคะ อร่อยทีเดียวค่ะ ดิฉันรับประทานคนเดียวนะคะ รับประทานจนหมดเลยค่ะ นิดเดียวเองนะคะ หวีนิดเดียว ดิฉันบอกว่า เอ่อ กล้วยนี้นะคะ ก็พี่สาวอุตส่าห์นำมานะคะ ยังไม่สุกนะคะ นำมาก็พอวันรุ่งขึ้นก็สุก ดิฉันก็เลยนำมารับประทานนะคะ รับประทานกล้วยมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นผู้รักสุขภาพนะคะ รับประทานกล้วยดีที่สุดค่ะ อร่อยด้วยแถมมี วิตามินกับสุขภาพด้วยนะคะ ทำให้ร่างกายเราสดชื่นสดใสนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ อี พี นี้ก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ อี พี นี้ก็ขอฝากเอาไว้นะคะ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ระมัดระวังในเรื่องฝนตกด้วยนะคะ ไปไหนมาไหนก็พกร่มมาด้วยนะคะ หรือใครที่ขับรถนะคะ ก็ขับด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ